สัก3 วัน
3 วันเห็นผล
เช้ามาใบตั้งปึ๊ก
แมลงก็หายไป
เขียวโตไว
สุดยอดนะอันนี้นะ
เคยไหม ปลูกอะไรก็ไม่งาม พืชไม่โต ดินก็แข็ง รากไม่เดิน แถมเปลืองปุ๋ย 6 ประเด็นที่เกษตรกรเลือกใช้เขียวขจีซุปเปอร์ฮิวมิก ข้อ 1 เขียวขจีซุปเปอร์ฮิวมิก 1 แพ็คช่วยให้พืชได้รับสารอาหารทั้งทางใบและทางรากในคราวเดียวกัน ขณะที่ฉีด พืชก็โตดี ดินก็ดีด้วย ข้อ 2 มีสารอาหารที่สำคัญ ช่วยเสริมเรื่องการติดดอก ออกผล เพิ่มผลผลิต ทั้งปริมาณและคุณภาพให้มากขึ้น ข้อ 3 ทำให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ใบเขียว ผลผลิตดีสมบูรณ์ เก็บขายได้เร็ว ข้อ 4 ระบบรากแผ่ขยาย พืชกินปุ๋ยได้มากขึ้น ดึงสารอาหารมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้อ 5 ช่วยให้ดินฟู ดินนิ่ม ร่วนซุย อุ้มน้ำ ระบายอากาศได้ดี ลดโรคทางดิน แก้ปัญหาดินเสียให้กลับมาดีขึ้น ข้อ 6 ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่สะสมในดิน และลดปริมาณการใช้ปุ๋ย จึงช่วยลดต้นทุนได้อย่างแท้จริง เขียวขจีซุปเปอร์ฮิวมิก ดินดี พืชงาม พอฉีดไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ทำไมมันงามใช่วะ
เม็ดมันจะสวย
ปลอดภัยครับใบตั้งเด่งเลย
เรามันต้องใส่ปุ๋ยมาได้ผลผลิตดี
คุ้มแน่นอน
เพราะผมใช้มาหลายตัวแล้วสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ
ผมยอมรับเลยใช้ตัวนี้เลยโอ้โหสุดยอด
บอกได้เลยว่าตัวยาตัวนี้เก่งสำหรับเกษตรกรทุกคนเลยนะเก่งมาก
แจ๋วจริงๆครับ
ยืนยันฮะว่าของเขาได้ผลจริงๆไม่โกหกหรอก
ขอให้ใช้กันเลยค่ะว่าใช้ดีจริงๆ
ดูเอาเหอะ
ให้ดู
ที่บ้านยกโป้งให้อย่างนี้
ทำมาตั้ง 10-20 ปียังไม่ได้แบบนี้สักครั้งเลย
ใช้เถอะดีแน่นอน